นี่คือคอมประกอบกับการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ที่แพงมากๆเครื่องหนึ่ง สี่หมื่น ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นี่คือตำนานที่ยังมีลมหายใจ เครื่องนี้ลูกค้าประกอบไป สี่หมื่น ใครเห็นก็บอกว่าแพง สี่หมื่น ได้ สี่ศูนย์หกศูนย์ ใช่ไหม แต่ว่าดูเครื่องนี้สิ นี่คือสิ่งที่ได้กับ สี่หมื่น สี่ศูนย์หกศูนย์ ซี พี ยู เครื่องนี้เป็น Intel Core i ห้า Gen สิบสี่ สิบสี่ ห้าร้อย สิบสี่ Core ยี่สิบ thread ครับ Motherboard เนี่ย ตัวนี้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Pro RS จาก ASRock นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะไม่มี Wi-Fi ด้วยนะ ใช่ไหมยังยังไม่มี Wi-Fi ไม่มี Bluetooth เนาะ เออ ก็เป็นบอร์ดที่ Pro RS ก็คือจะเป็นสี Silver นะครับ RAM DDR5 ตัวนี้เป็น สามสิบสอง gig bus ห้าพันหกร้อย คู่ด้วยหน้า สิบหกคูณสอง จาก Corsair Vengeance RGB นะครับ Storage ตัวนี้ M.two NVMe เอ็ม พี หกร้อย Elite นะครับ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ลิเจ็ดพัน ไลฟ์หกพันสอง จาก Corsair ประกันศูนย์ ห้า ปี การ์ดจอที่บอกไปตัวนี้สวยมาก นี่ถ้าดูการ์ดจอตัวจริงคือแบบใครที่ชอบสีขาวแล้วมีไฟนะ Galax เท่านั้น ต่อมาที่เห็นแบบโดดเด่นเลยนะเครื่องนี้ ตัวนี้คือ เอ เค สี่ร้อย Digital White นะฮะ ก็คือเป็นซิงค์ลม tower จากแบรนด์ DeepCool นะครับ ก็สวยเอกลักษณ์ความเป็น DeepCool เนี่ยคืออย่างเงี้ยเรียบง่าย สายถักนะครับ เครื่องนี้มีสายถักด้วยสีขาว ยี่สิบสี่ pin นะครับเอ่อการ์ดจอไฟเลี้ยง ซี พี ยู เป็นสายถักหมดเลย ก็คือลูกค้าใส่สายถักเพิ่มไป หนึ่งชุดนะครับ ราคาประมาณพันหนึ่ง Power Supply เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัท XigmaTek ประกันศูนย์ ห้า ปี สุดท้ายน่าจะมีตัวเคสนะครับที่ลูกค้าเลือกมากับเคสที่เรียกได้ว่านิยมมากๆตัวหนึ่งกับ MONTECH SKY TWO สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นเคสทรง tower นะ ด้านหน้าเป็นกระจก ด้านข้างก็เป็นกระจก พัดลม เอ อาร์ จี บี มีมาให้ สี่ ตัว แล้วพัดลมเขาดีมาก reverse มาให้เลย สาม ตัว ก็ประมาณนี้ สี่หมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่งไปอ่างทองเครื่องนี้กับบ BONMECOM two จัดให้ผม